ทุกคนเราทำขนมงาทอด อันนี้เป็นส่วนแป้งนะทุกคน ส่วนแป้ง ส่วนอันนี้เป็นส่วนไส้ที่เราทำเป็นถั่วเขียวเนาะ ทางนี้เป็นงาขาว ส่วนนี้เราปั้นได้สองแล้วเห็นไหม ปั้นได้สองลูก เดี๋ยวมาดูกันปั้นกัน แป้ง 30 กรัม
เห็นน้ำไหม
ทุกคน เดี๋ยวปิดอันนี้ไว้ เดี๋ยวมันแห้ง
ครับ
เสร็จแล้วก็ ตอนนี้ขยายแป้ง ขยายแป้งออก นี้เสร็จ
อือฮึ
ก็ใส่ออกไป
ว้าว
ประมาณนี้ทุกคน เสร็จแล้วก็ ไม่ต้องแน่นมากนะ ตอนบีบอย่างนี้ทุกคน บีบอย่างนี้ไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะระเบิด ไส้มันจะระเบิด
อือฮึ
เราก็คลึงนี่เบาๆ ใช้มือเบาๆคลึง ขนมงาทอดจ้ะ อย่างนี้ได้แล้ว อันนี้งาขาว ก็กดนิดนึงแต่ให้งามันเข้าไป คลึงคลึงนิดนึง งามันจะได้ติดกับแป้ง ตอนทอดมันจะได้ไม่แบบ ออกมาเยอะเนาะงาเนาะนี่ประมาณนี้จ้ะ ก็ได้แล้วหนึ่ง ปั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันทุกคน ตั้งน้ำมันแล้วเรียบร้อย ทุกคนเราทอด ทอดแบบใจเย็นมาก คนไปด้วย เพราะว่าตัวมันติดก้นหม้อ เสร็จแล้วเราก็คลึงแบบนี้จ้ะ พอมันเซ็ตตัวแล้วเราก็คลึงแบบนี้ น่าจะได้แล้ว คลึงมาแล้ว ได้ไหม ได้ยัง
ได้ครับ
ได้แล้วนะ จริงนะ
จริง
โอเค เดี๋ยวเราเอาขึ้นจ้ะ ชึบ ชึบ โอ้โห สวยมาก ทุกคน เราทอดเสร็จแล้ว ใช้ได้ไหม โอเคอยู่นะ หอมงา ขนมงาทอด ทำเองทุกคน นี่ ก็สวยอยู่